สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้ JK โน แนะนำให้ชมกับ บ้านไม้นะคะทำเลดีๆค่ะทุกท่าน ท่านใดชื่นชอบบ้านไม้นะคะ สไตล์นี้นะคะ ทุกท่านเข้ามารับชมกันก่อนค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ไม่แพงอย่างที่คิดนะคะทุกท่าน หลังนี้นะคะ ราคาเบาๆค่ะ พื้นที่ขนาด สอง งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา ราคา สองล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายการโอนคนละครึ่งค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการบ้านไม้นะคะ สไตล์นี้นะคะ ไว้สำหรับทำเป็นพักต่างอากาศ หรือไว้ใช้ชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ สามารถไปแช่น้ำพุร้อนแจ้ซ้อนได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ไปกันได้ทุกวันเลยทีเดียวนะคะ นี่คือโซนของสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ มีตลาดสดและมีหมู่บ้านนะคะ ห่างจากตรงนี้ประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ ที่ดินเป็นทางผ่านขึ้นไปบ้านป่าเมียง และบ้านแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ทำเลดีนะคะ อยู่ในกลุ่มรีสอร์ท อยู่ใกล้อุทยานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง สอง กิโลเมตรนะคะ บ้านหลังนี้นะคะทุกท่าน เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆเลยค่ะ พื้นที่ขนาด สอง งาน แปดสิบเอ็ด ตารางวา หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ สามารถต่อเติมได้ค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักต่างอากาศ Homestay ทำเกษตรได้นะคะ เพราะว่ามีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีเลยค่ะ น้ำไหลผ่านเป็นน้ำแร่นะคะ ที่ไหลมาจากน้ำร้อนและน้ำตกนะคะ ชุ่มชื่นตลอดปีค่ะ ส่วนตัวบ้านนะคะ เป็นบ้านไม้เนื้อแข็งค่ะทุกท่าน แผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ เสาประมาณ สิบ ต้นเลยค่ะ สวยงามพร้อมเข้าอยู่อาศัยเหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ สนใจติดต่อโดยตรงค่ะ เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมนะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็น รายละเอียดของเจ้าของนะคะ ทุกท่านเราก็สามารถทักเข้าไปคุยได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ สำหรับในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ